สวัสดีครับชาว YouTube วันนี้จะมา acting อีกแล้วอุ้ยคลิปเมื่อกี้ก็ acting แล้วไม่ใช่เหรอ วันนี้จะรีวิว เออ Ben เทน เอออันนี้ Ben เทนดิสันไม่ใช่อนูบี้นะครับอ่ะ มาวางก่อน ก่อนอื่น แป๊บนึงนะครับหมุนก่อน เออเออ ภาพอาจมืดนะครับ เล็กถือกล้องให้หน่อย มันไม่ได้ฉันจะหมุนยังไง ก็ได้ครับ เป็น ตัว แม่เหล็ก เอสฮีโร่ทอม โย่ ต่อไป Energy นะครับ Energy Energy It's morning ค่ะ What the fuck ไม่ใช่ครับ It's Hero Time Energy ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อไปเป็น อนูบี้ ออมนิทิก นะครับ อ่า บ๊ายบาย